ค่ะ
ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ไปต่อเนื่องกันเลยครับ กับอีกหนึ่งเวทีที่ให้
ค่ะ
เราได้สนุกกันนะครับ กับคอนเสิร์ต
อืม
The Seed Show Audition ครั้งที่ 84 ครับ
โอ้โห ครั้งนี้เขายกขบวนความมันไปไกลถึงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คอนเสิร์ต The Seed Show Audition ครั้งที่ 84 ยกขบวนความสุขบุกจังหวัดอุดรธานี งานนี้นอกจากแฟนคลับจะได้สบตาดีเจสุดหล่อแล้ว เยาวชนคนรักดนตรียังได้ร่วมกิจกรรมออดิชั่นกันด้วย โดยวง Fat Five ก็ได้ใจกรรมการคว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไปครองค่ะ ส่วนบรรยากาศความสนุกถูกปลุกขึ้นด้วยวงดนตรีที่ดังจากใต้ดินอย่างวง3บาท50ที่ Seed ชวนขึ้นเวทีบนดินก็โชว์ลีลากังนำสไตล์ให้ได้ควบม้ากันมันหยดเลยทีเดียวค่ะ ส่วน Slot Machine ก็ขนเพลงดังที่สะสมมา 9 ปีรวม 4 อัลบั้ม เอาใจชาวอุดรธานีแบบ non-stop ค่ะ เช่นเดียวกับขวัญใจเด็กแนว The Rich Man Toy ที่ทำเอาอุดรธานีสะเทือน เพราะชวนชาวซี้ดโดดตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายความสุขด้วยวง Big Ass ที่นักร้องนำมาดเข้มอย่างหนุ่มเจ๋ง นอกจากจะขนเพลงฮิตของวงตั้งแต่อดีตมาโชว์แล้ว ก็ไม่พลาดหยิบซิงเกิลแจ้งเกิดอย่างแดนเนรมิตมาทักทายชาวซี้ดกันด้วยค่ะ ตลอด 4 ชั่วโมงก็ทำเอาชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้สนุกกันเต็มที่ ส่วน The Seed Show ครั้งต่อไปจะยกขบวนไปแอวเชียงใหม่กันในคืนวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากนี้ไปนะครับชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปกับ
ค่ะ อืม